สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชื่อมั่นสาใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมากันที่เรื่องแรกเกี่ยวโยงกับแมนยูเราเนี่ยนะฮะก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับที่ได้ออกมายอมรับว่าเขาเนี่ยในระหว่างซ้อมก็ได้มีการให้คำแนะนำอเดฮันโด กราโชครับแนวรุกดาวรุ่งของทีมนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นจากการฝึกซ้อมในสนามนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นในช่วงตอนกินข้าวอะไรต่างๆนะครับแล้วก็บรูโน่กล่าวว่าเขาเนี่ยก็ไม่อยากกล่าวชมกราโชเนี่ยเยอะจนเกินไปเพราะว่าเมื่อดาวรุ่งเนี่ยได้รับคำชมเยอะจนเกินไปคำยกยอเยอะจนเกินไปเนี่ยนะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือดาวรุ่งเนี่ยจะมีอาการแบบหลงตัวเองนะครับหรือว่าผ่อนคลายเยอะจนเกินไปแล้วก็อาจจะหยุดพัฒนาก็ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บรูโน่มีการพูดถึงกานาโชนะฮะในทิศทางที่ดีครับการให้คำแนะนำเนี่ยก็อยากให้น้องเนี่ยมีเส้นทางอาชีพที่ดีขึ้นนั่นแหละนะครับหรือว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะฮะโอเคนี่คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับคริสเตียนเอริกเซนครับมั่นใจว่าแมนยูเนี่ยจะคว้าตำแหน่ง top four ได้อย่างแน่นอนครับจากตารางคะแนนในตอนนี้แล้วก็ผลงานที่มั่นใจว่ายังมีเกมเหลือในบ้านอยู่นะครับอีกสองเกมเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่าน่าจะทำได้ไม่ยากแล้วก็จบด้วยการคว้าตำแหน่ง top four รวมไปถึงโควต้า ยู ซี แอล ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เอริกเซนมั่นใจว่าเกมในบ้านเนี่ยจะพาแมนยูติด top four แน่นอนนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับราบิโอนะครับโรมาโนมีการให้ข้อมูลกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยยังคงให้ความสนใจในตัวของอันเดรียนราบิโออย่างแน่นอนนะครับซึ่งกำลังมีการหารือเกี่ยวกับดีลดังกล่าวอยู่นะครับมีการหารือกันภายในนั่นแหละว่าจะเอาอย่างไรเกี่ยวกับดีลดังกล่าวนี้นะฮะหรือว่าการดึงตัวราบิโอนั่นเองนะครับทางฝั่งของผู้เล่นเองก็จะมีการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลือกของเขาหลังจากจบซีซั่นนี้แล้วก็ยูเว่เองก็มีทีท่าว่าอยากให้ราบิโออยู่กับทีมต่อไปด้วยนะครับแต่ดูเหมือนว่านักเตะเนี่ยก็มีความฝันก็คือการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีข่าวกับแมนยูเรานิวคาสเซิลอะไรประมาณนั้นนะครับก็ช่วงนี้ราบิโอมีข่าวกับแมนยูอีกครั้งแล้วนะครับได้ลุ้นกันนะส่วนข่าวออกครับมีข้อมูลออกมานะครับจากโรมาโน่แล้วก็สื่ออย่าง เอ็ม อี เอ็น นะครับโดยที่มีการระบุว่าอักเซล ตวนเซเบ้เนี่ยนะครับกับเส้นทางสโมสรแมนยูเนี่ยน่าจะจบแล้วนะฮะก็คือมีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้นะครับซึ่งก็เป็นการย้ายแบบฟรีเอเย่นด้วยก็คือตัวเซเบ้สัญญาจะหมดนะครับเพราะว่าตั้งแต่โดนผลักดันขึ้นมาเจ้าตัวก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสแบบเป็นจริงเป็นจังโดนปล่อยยืมตัว มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับก็ไปไม่รอดแหละจนท้ายที่สุดนะฮะแล้วก็น่าจะมีการแยกทางกันไปตามระเบียบนะครับนักเตะรายอื่นๆครับที่ เอ็ม อี เอ็น ให้ข้อมูลกันออกมาก็จะมีในรายของพวกแบบฟิลโจนที่การันตีแบบชัดเจนละนะครับดาวรุ่งพวกอีธานเกาเบตนะครับมาสนี่นะครับจากแบบทีม Academy นะแล้วก็ชาลีเวลแรนนะครับแล้วก็เมเกียที่น่าจะโดนปล่อยกันออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ละบุคคลนะครับก็ราวๆ สี่ถึงห้า รายนะที่มีการ confirm ว่าไปแบบแน่นอนนะครับก็มีตัวหลักผู้เล่นทีมชุดใหญ่นั่นแหละแล้วก็รวมไปถึงผู้เล่นดาวรุ่งด้วยนะครับในทางกลับกันครับดาวรุ่งที่มีโอกาสโดนดันขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงซีซั่นหน้านะครับก็ เอ็ม อี เอ็น บอกว่าอันดับหนึ่งเลยก็คงเป็นอามัดเดียโลครับที่ทำผลงานได้แบบโดดเด่นในระหว่างการยืมตัวกับทางซันเดอร์แลนด์นะครับล่าสุดก็ยิงได้อีกแล้วนะฮะแล้วก็เทนฮากก็มีการให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนนะว่าพร้อมให้โอกาสในช่วงตั้งแต่พรีซีซั่นเป็นต้นไปหรือว่าในช่วงซีซั่นหน้านะครับนี่คือตัวเต็งนะที่น่าจะได้รับโอกาสเกี่ยวกับการขึ้นมาเป็นตัวเลือกทีมชุดใหญ่เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับอีกหนึ่งรายครับก็คืออีธานแลดนะครับที่ไปยืมตัวแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะในตำแหน่งแบ็กนั่นเองนะครับก็อาจจะโดนดันขึ้นมาใช้งานมากขึ้นก็ได้หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เคยโดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมแล้วก็มีโอกาสอยู่บ้างนะครับบางครั้งบางคราวกันไปนะฮะนี่คือตำแหน่งแนวรับนะแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งครับก็คือมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับหรือว่าหลากหลายแล้วกันนั่นก็คือฮันนิบาลเมสบี้นะครับเมสบี้เนี่ยก็ทำผลงานได้ดีกับเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับเจ้าตัวเล่นได้ทั้งด้านกว้างนะครับตัวตรงกลางหรือว่าตำแหน่งของบรูโน่ก็ได้เหมือนกันตัวต่ำลงมาหน่อยก็ได้เหมือนกันนะครับเมสบี้ก็เคยได้รับโอกาสมาอยู่แล้วบ้างนะครับคล้ายๆกับอีธานแลดเลยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องโดนปล่อยยืมตัวไปก่อนในช่วงซีซั่นนี้แล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสลุ้นขึ้นมาเป็นตัวเลือกหรือว่าได้รับโอกาสเพิ่มขึ้นในช่วงซีซั่นหน้านะครับรายต่อมาครับเป็นอาวาโดเฟอร์นเดสนะครับรายนี้ก็น่าติดตามแล้วก็ผลงานดีเช่นเดียวกันนะครับอาวาโดเฟอร์นเดสเนี่ยไปอยู่กับทางเพสตันนะครับแล้วก็ผลงานส่วนตัวเนี่ยอยู่ในทิศทางที่ดีลงเล่นแบบสม่ำเสมอครับสี่สิบสอง นัดในลีกนะฮะแล้วก็บอลถ้วยแล้วทำไปทั้งหมดหกแอสซิสต์ด้วยกันนะครับก็คือเจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสแบบสม่ำเสมอนั่นแหละได้ออกสตาร์ทแทบจะทุกสัปดาห์นะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้ายหรือมิดฟิลด์ทางฝั่งซ้ายก็เล่นได้นะครับดาวรุ่งรายนี้ผลงานภาพรวมในระหว่างการยืมตัวเนี่ยมีบทวิเคราะห์กันออกมาครับว่าโดดเด่นทั้งเรื่องของเกมรุกเกมรับนะฮะโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยที่มีความหลากหลายในเรื่องของการเติมเกมรุกที่ดีมากๆรวมไปถึงการขึ้นมาสามารถแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยแล้วก็จังหวะสำคัญก็คือการครอสบอลจากด้านข้างของอาวาโดเฟอร์เนสเนี่ยค่อนข้างแม่นยำทำให้แบ็กซ้ายรายนี้ที่เราปล่อยยืมตัวเนี่ยมักจะได้รับคำชมจากผู้จัดการทีมของทางเพสตันเป็นประจำนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งนะที่น่าจะมีการเบียดแย่งกันค่อนข้างเยอะตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับอย่างที่เราทราบกันแหละว่าอาวาโดเฟอร์เนสมีโอกาสโดนดันขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าอย่าลืมนะครับซึ่งลุคชอเนี่ยก็มีแววกันออกมาเหมือนกันนะครับว่าอาจจะโดนหุบเข้าไป เป็นตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางฝั่งซ้ายบ่อยครั้งเหมือนกันในอนาคตนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เล่นได้ดีนะฮะบางทีเนี่ยในระหว่างที่ลุคชอเนี่ยโดนหุบเข้าไปเนี่ยอัลวาโร เฟอร์นันเดสเนี่ยอาจจะมีโอกาสสอดแทรกขึ้นมาเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงบ้างก็ได้ในบางเกมนะครับก็ต้องลองใช้ครับดาวรุ่งเนี่ยมันต้องลองใช้ดูบ้างถ้าเกิดแบบไม่ลองใช้ไม่ลองให้โอกาสเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขาเนี่ยจะมีดีพอเล่นให้กับแมนยูเราหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้ครับดาวรุ่งที่น่าจะมีอนาคตที่สดใสนะที่เป็นแบบตัวเน้นๆจริงๆนะครับที่น่าจะได้รับโอกาสในช่วงซีซั่นหน้านะครับมากขึ้นส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรามาดูสถิติอัตราความเฉียบคมหรือว่าความแม่นยำในการทำประตูของทางแอนโทนีกันบ้างนะครับซึ่งผลงานของแอนโทนีเนี่ยมันก็มีช่วงที่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับณปัจจุบันเนี่ยลงไปแล้วสี่สิบสองนัดทุกรายการแล้วก็ทำไปทั้งหมดแปดประตูเท่านั้นนะครับจำนวนแปดประตูดังกล่าวเนี่ยยังเป็นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพียงแค่สี่ลูกเท่านั้นนะครับพร้อมกับที่ไม่ยิงประตูมาห้าเกมติดต่อกันแล้วนะครับแล้วก็มีการพบว่าแอนโทนีเนี่ยสามารถเปลี่ยนสกอร์ได้เพียงแค่สี่ลูกจากโอกาสการยิงเนี่ยทั้งหมดหกสิบแปดครั้งซึ่งถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ความเฉียบคมเพียงแค่ ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับทางด้านมาคาร์ฟอร์ดเนี่ยยิงไปแล้วสิบหกประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับจากโอกาสการจบทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดครั้งครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความเฉียบคมอยู่ที่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ถ้าเกิดเราเอาตัวจบสกอร์ของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ดาวซัลโวสูงสุดในช่วงซีซั่นนี้ฮาแลนด์ของทางซิตี้เนี่ยกดไปแล้วสามสิบห้าประตูจากโอกาสทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสี่ครั้งนะครับเท่ากับเปอร์เซ็นต์ความเฉียบคมสูงถึง สามสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนแล้วก็สถิติเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถูกไหมครับที่เราเนี่ยมีความต้องการเป็นอย่างมากในการมองหาศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาโดยด่วนในช่วงซัมเมอร์นี้ครับส่วนเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของเกลเซอร์นะครับก็ล่าสุดเนี่ยอัฟรามเกลเซอร์เนี่ยไปดูฟุตบอลทีมฟุตบอลหญิงแล้วกันนะครับในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงนะฮะแล้วก็นักข่าวเนี่ยก็มีการถามนะครับเรื่องของการเทคโอเวอร์นะฮะอัฟรามเกลเซอร์ก็ไม่ได้สนใจนะครับแล้วก็เดินผ่านนักข่าวไปแบบดื้อๆนะฮะพูดภาษาบ้านๆก็คือไม่เอาเฮียอะไรเลยอะนะครับก็คือแบบทุกคนเนี่ยรอฟังคำตอบว่าจะให้คำตอบอย่างไรเพราะว่ามันช้ามากแล้วนะครับแฟนบอลก็รอคอยคำตอบเพราะว่าถ้าเกิดมันช้ากว่านี้ซึ่งมันมีผลกระทบเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะอย่างแน่นอนนี่คืออันดับแรกแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่มันต้องเคลียร์ด้วยต้องใช้เวลานานนะครับซึ่งนักข่าวเขาก็เป็นตัวแทนนั่นแหละเขาก็อยากถามว่าตอนนี้การเทคโอเวอร์เนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนแบบไหนแล้วนะครับอาจจะไม่ต้องแบบตอบแบบเชิงลึกก็ได้ตอบเบื้องต้นก็ได้ว่าอยู่ในระดับแบบกี่เปอร์เซ็นต์กันไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใกล้แล้วอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับแต่เนี้ยคือเดินผ่านดื้อๆไม่ตอบเลยนะฮะก็เป็นสิ่งที่แฟนบอลเนี่ยก็ไปถกกันครับว่าคือ ตกลงแล้วเนี่ยคุณจะเอาอะไรกันแน่นะครับจะขายหรือไม่ขายครับแฟนบอลเริ่มสับสนละแค่ตอบแบบไม่ง่ายเนี่ยก็ยังไม่ตอบเลยถูกไหมครับแค่ถามว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับการเทคโอเวอร์เนี่ยมันจะลงเอยอะไรอย่างไรนะครับแค่นั้นเองหรือว่าการเทคโอเวอร์เนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนแบบไหนแล้วก็เดินเฉยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเรื่องของอัฟรามเกลเซอร์นะฮะกลับมาที่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีข้อมูลจาก The Athletic นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มีความต้องการย้ายทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยที่ทีมปลายทางเนี่ยต้องเป็นทีมที่มีโควต้า ยู ซี แอล อยู่ในมือด้วยนะครับในช่วงซีซั่นหน้านะครับแล้วก็ทีมปลายทางดังกล่าวตอนนี้นะครับก็จะมีแมนยูเรานะฮะที่มีข่าวเชื่อมโยงแล้วก็ Liverpool ที่ก็มีความหวังเรื่องของการลุ้น top four อยู่เล็กๆน้อยๆอยู่บ้างนะครับหรืออาจจะมากเลยด้วยซ้ำนะครับก็รอดูทีมอยู่บนเขาเนี่ยสะดุดอยู่นะครับซึ่งนี่คือ list รายชื่อสองทีมแล้วกันที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะอาจจะไม่ใช่สองทีมนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นทีมอื่นๆก็ได้ที่ให้ความสนใจอาจจะไม่ใช่ในอังกฤษก็ได้อาจจะเป็นลีกอิตาลีนะครับลีกสเปนนะครับหรือว่าลีกเยอรมันหรือเปล่านะครับรวมไปถึงลีกฝรั่งเศสก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับแล้วก็นักเตะหนึ่งรายครับที่มีโอกาสย้ายทีมก็คือมอยเซส คาเซโดนะครับจริงๆอเลสเตอร์เนี่ยก็มีโอกาสย้ายอยู่แล้วแหละนะฮะทางดิแอตแลนติกก็บอกนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ไบรตันเอาชนะอาร์เซนอลได้เนี่ยนะฮะทางเดเซบี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าชัดเจนครับว่าจะมีนักเตะที่อาจจะต้องย้ายออกจากทีมไปนะครับมีโอกาสย้ายทีมแล้วกันนะฮะนั่นก็คือคาเซโดแล้วก็แม็กอลิสเตอร์อาจจะเป็นสองนักเตะแหละที่น่าจะมีการเปลี่ยนถ่ายกันนะครับหรือว่าย้ายออกนั่นแหละพูดแบบง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวทีมเนี่ยจะมีการเตรียมความพร้อมกันเอาไว้อะไรประมาณนั้นนะครับนะส่วนเรื่องของกอนซาโล รามอสครับหัวหอกตัวเก่งของทางเบนฟิก้าครับก็กลับมามีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับตามรายงานจากเล็กคอร์ดแล้วก็อาโบล่านะฮะที่มีการรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่าแมนยูเนี่ยได้มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มรามอสอีกครั้งครับในเกมที่ทางเบนฟิก้าเอาชนะคู่แข่งไปได้ ห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นเกมที่ทางรามอสเนี่ยก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับซึ่งตามรายงานเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายรามอสเนี่ยก็เป็นข่าวกับแมนยูมาหลายครั้งแล้วโดยเฉพาะในช่วงซีซั่นนี้นะครับเป็นข่าวแบบติดต่อกันแบบต่อเนื่องนั่นแหละแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารามอสเนี่ยก็คงอยู่ใน list รายชื่อที่เอริกเทนฮากต้องการด้วยนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งแต่ว่าอยู่ใน list รายชื่อที่เทนฮากต้องการอย่างแน่นอนนะครับค่าใช้จ่ายของทางรามอสถ้าเกิดยื่นตามปกติเนี่ยก็อาจจะอยู่สักประมาณ เจ็ดสิบจนถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับแต่ถ้าเกิดไปในรูปแบบค่าฉีกสัญญาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ที่ว่าเยอะมากๆนะครับว่ากันว่าทางเอริกเทนฮากเป็นแฟนตัวยงของแข้งรายนี้นะครับแล้วก็ต้องการดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะครับแล้วก็ผลงานภาพรวมของนักเตะรายนี้นะครับต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีนะใน ลีกสูงสุดเนี่ยกดไปแล้ว สิบแปด ประตูนะครับแล้วก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยทุกรายการเนี่ยนะฮะทำไปทั้งหมด ยี่สิบหก ประตูนะครับแถมทั้งยังมีการแอสซิสต์ที่ดีครับถึง สิบสอง ครั้งด้วยกันนะครับในช่วงซีซั่นนี้นะฮะและนี่คือรายงานจากเลคคอร์ดแล้วก็อับโบล่านะครับที่มีการยืนยันในทิศทางเดียวกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยก็กลับมามีข่าวกับรามอสอีกครั้งนะครับแล้วก็ได้มีการส่งแมวมองมาเช็คฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับบางกระแสเนี่ยก็บอกว่าถึงขั้นที่แมนยูเนี่ยเตรียมการละเตรียมที่จะมีการเข้าพูดคุยกับตัวแทนของทางรามอสเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะในการดึงนักเตะรายนี้ด้วยนะครับก็ฟังหูไว้หูกันนะส่วนเรื่องของไทเลอร์บูธนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์นะที่เคยมีข่าวกับแมนยูอยู่ช่วงหนึ่งนะถ้าเกิดจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นในช่วงต้นซีซั่นนะครับที่แมนยูมีข่าวนะครับเป็นมิดฟิลด์ของ เอฟ ซี อูเทรคนะฮะทีมดังจากลีกฮอลแลนด์นั่นเองนะครับมีรายงานข่าวว่าสิบวันออกมาครับว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยผู้จัดการทีมของแมนยูได้มีการ list รายชื่อว่าไทเลอร์บูสเนี่ยเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เขาต้องการดึงตัวกันเข้ามานะครับในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะแล้วก็ด้วยความสนใจของแมนยูรวมไปถึงอีกหลายทีมในอังกฤษด้วยนะที่ให้ความสนใจราคาของบูธเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักสิบล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับจะว่าไปแล้วครับแมนยูของเรามีโอกาสมากถึงมากสุดเลยนะฮะถ้าเกิดแบบไปแข่งกับทีมอื่นนะเพราะว่าเอริกเทนฮากเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ เอฟ ซี อูเทรคอยู่แล้วการทำการค้าอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะไม่ยากน่าจะโน้มน้าวแล้วก็คุยกันแบบเรียบง่ายมากนะครับทางไทเลอร์บูสเนี่ยก็โดนเอาไปเปรียบเทียบกับเฟรงกี้เดยองด้วยเพราะว่ามีคุณสมบัติที่คล้ายกันนะครับทั้งเรื่องของการไปกับบอลได้ดีนะฮะการล้วงบอลจากแนวลึกขึ้นมาแนวรุกหรือแนวรับฝ่ายตรงข้ามนะครับการเคลื่อนที่อะไรต่างๆก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสไตล์การเล่นจะคล้ายๆกับเดยองเลยนะฮะแต่อาจจะไม่เนียนเท่าแต่มันคล้ายกันแล้วกันเอาแค่นั้นพอนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากดูเรื่องของฝีเท้าอะไรต่างๆก็น่าจะ search กันดูได้นะครับตามพวกแบบโซเชียลต่างๆนะครับอ่ะโอเคอายุยังน้อยด้วยครับยี่สิบเอ็ดปีนะครับคุณสมบัติเนี่ยก็คล้ายๆกันบางทีอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกก็ได้ที่น่าสนใจแล้วก็ราคาไม่แรงที่สำคัญนะครับส่วนเรื่องของรอตาโรมาติเนสเนี่ยนะครับก็มีข้อมูลกันออกมาเหมือนกันเป็นข่าว gossip นะฮะมีการระบุออกมานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไม่ได้เล็งรอตาโรมาติเนสไว้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่พวกเขาต้องการนะนะครับสนใจไหมสนใจแต่ว่ามาติเนสไม่ได้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็แมนยูไม่ใช่ทีมเดียวนะที่สนใจมาติเนสนะฮะยังมีทีมอื่นๆด้วยนะครับซึ่งเชื่อกันว่าค่าตัวของแข้งรายนี้น่าอยู่ประมาณสักเจ็ดสิบล้านปอนด์ได้นะครับที่ผ่านมาครับขอเกริ่นเล็กน้อยแล้วกันนะครับแมนยูเนี่ยมีความต้องการเกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแกร่งในพื้นที่แนวรุกอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าณปัจจุบันก็มีตัวเลือกในตำแหน่งนี้อยู่บ้างแต่ว่าผลงานเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่อย่างชัดเจนถูกไหมครับว่าทางวอเวคอร์สเนี่ยพึ่งพาเรื่องของการจบสกอร์ไม่ได้มาร์เซียลเองนะครับก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับทำให้เรื่องของการมองหาศูนย์หน้ารายใหม่แล้วก็มีในรายของมาร์ติเนสเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูจะเข้าไปจู่โจมนักเตะรายดังกล่าวนะครับซึ่งนอกเหนือจากนั้นครับก็มีมุมมองจากนักข่าวของกิฟมีสปอร์ตก็ได้มีการคอมเมนต์กันออกมานะครับว่ามันมีความเป็นไปได้ครับที่มาร์ติเนสเนี่ยจะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่ลำดับเดียวกันเนี่ยนะครับด้วยเรื่องของ ฝีเท้าระดับนี้ครับปลายทางของเขาเนี่ยมันก็มีตัวเลือกค่อนข้างมากนะฮะอังกฤษเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับปลายทางหลักๆแล้วกันที่มาร์ติเนสอาจจะไปถ้าเกิดย้ายออกจากทีมนะแต่ลีกอื่นๆก็น่าสนใจสำหรับมาร์ติเนสเหมือนกันนะครับก็ตัดไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าที่ผ่านมาลีกสเปนอย่างบาร์ซ่าเรอัล มาดริดเขาก็ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็ทางเลือกในอังกฤษกันบ้างนะครับทางเลือกในอังกฤษอย่างที่บอกกันไปก็คือนับแมนยูเราด้วยอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าแมนยูของเราเนี่ยมีข่าวนะครับซึ่งนอกเหนือจากแมนยูเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็น chelsea นี่แหละนะครับที่สนใจเหมือนกันสนใจมานานแล้วด้วยนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าทาง chelsea ก็พยายามมองหาเกี่ยวกับโอกาสทำข้อตกลงการคว้าตัวนักเตะรายนี้ให้ได้นะครับส่วนแมนยูเนี่ยก็รอดูกันก่อนนะครับถ้าเกิดมันแป๊กเคนจริงๆเนี่ยมาร์ติเนสเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้สำหรับแมนยูก็ได้นะนะครับก็อยู่ที่ตัวเลือกแรกละนะฮะถ้าใครเชียร์มาร์ติเนสนะก็ต้องลุ้นให้แมนยูแป๊กเกี่ยวกับการคว้าเคนนะครับแล้วก็มาร์ติเนสเนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายลำดับต่อไปนั่นแหละนะครับอย่างที่บอกกันมานะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ